รวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมีนาคมปี 2024 มาดูกันว่าในเดือนนี้ครับมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Successor Let's go ภายในเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่ามีมือถือที่เปิดตัวออกมาใหม่เยอะมากๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็พยายามคัดสรรนะครับเลือกรุ่นที่คิดว่าน่าสนใจที่สุดนะครับแต่จริงๆเนี่ยหลังจากที่ผมถ่ายคลิปนะครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดตัวออกมาด้วย แต่ว่าเราจะย้ายไปเดือนหน้าแล้วกันนะครับโอเค เริ่มกันที่อันดับแรกนะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy A35 5G รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น Super AMOLED ครับค่า refresh rate 120 Hz ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 7 Plus เลยนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งพอสมควร ส่วนในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 14 ครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน6.1 ชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Exynos 1380 ครับรองรับเครือข่าย 5G แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร เป็นตัวเก่าของเจ้าตัว A54 นะครับผมซึ่งก็ได้ใช้ในรุ่นน้องก็ถือว่าเจ๋งมากเลยนะฮะส่วนเรื่องของกล้องครับให้กล้องหลังมา 3 ตัวด้วยกันครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS ด้วยนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate นะครับตัวนี้เนี่ยเขาการันตีการถ่ายวิดีโอคมชัดสูงสุดถึง 4 เท่ากันเลยนะครับจากตัวเดิมนะเรื่องของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์รองรับนะครับแต่ไม่ได้แถมมา ซึ่งรุ่นนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ที่สำคัญรองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP67 ด้วย ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไปได้ถ่ายมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจจริงๆ ส่วนในเรื่องของราคานะครับน้องเขามีความจุเดียวนะครับที่วางขายในบ้านเรานั่นก็คือ RAM 8 GB ครับ Storage 128 ราคาจะเปิดมาอยู่ที่ 11,999 บาท เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับ ต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Samsung Galaxy A55 5G รอบนี้เป็นตัวซีรีส์ 50 กันบ้างนะครับ โดยเขาจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 7 Plus นะครับ ซึ่งจริงๆ บางสื่อก็บอกว่าเป็น Gorilla Glass Victus แต่ว่าทาง Samsung เนี่ยเขาการันตีได้ว่าใช้เป็น Gorilla Glass 7 Plus เลยนะครับในด้านการทำงานยังรันมาด้วยกับ Android 14 ครับ ครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน6.1 ตัวนี้ไม่มี Galaxy AI นะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็นตัวใหม่ครับ อย่าง Exynos 1480 ซึ่งตัวนี้เป็นสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ของทาง Samsung แต่ว่าในเรื่องของความเร็วความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากเท่าที่ควรนะครับ ส่วนใครอยากดูรีวิวก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคลิปนี้หรือว่าคลิปรีวิวจะ on ก่อนกันนะฮะ ส่วนในเรื่องของกล้องครับให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนเดิมครับ ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro 5 ล้านพิกเซลซึ่งเลนส์หลักเนี่ยเป็นเลนส์กันสั่น OIS ด้วยนะครับกล้องหน้านะครับให้มาโหดมาก 32 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate กันเลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอคมชัดขึ้นถึง 4 เท่า แล้วก็เป็นการกันสั่นแบบ OIS บวก EIS โดยที่เราไม่ต้องเปิด Super Steady ด้วย ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็กลับไปดูรีวิวเลยนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์กันเลยนะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือการกันน้ำกันฝุ่น IP67 นะครับกันน้ำลึก 1 เมตรเป็นเวลา 30 นาที ซึ่งผมเนี่ยทั้งจุ่มทั้งเล่นทั้งจุ่มทั้งเล่นทั้งวันบอกได้เลยว่าจุ่มได้นานกว่า 30 นาทีอีกนะครับซึ่งในด้านของราคาน้องเขานะครับจะเปิดมาทั้งหมด 2 ความจุด้วยกันนะครับความจุแรกนะครับก็จะเป็น RAM 8 GB Storage 128 นะครับราคาจะอยู่ที่ 13,999 บาทนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งก็จะเป็น RAM 8 GB Storage 256 นะครับราคาจะอยู่ที่ 15,999 บาทนะครับใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างเลย ต่อกันที่อันดับถัดมานะครับอันดับนี้ยกมาทั้งซีรีส์เลยนะครับนั่นก็คือ vivo V30 Series นะครับรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นก็คือ V30 แล้วก็ V30 Pro นะครับขอเรียกว่าเป็นตัวธรรมดากับตัว Pro แล้วกันนะฮะในเรื่องของสเปคขออนุญาตพูดควบคู่กันไปนะครับในด้านของหน้าจอทั้งคู่ให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันครับ 6.78 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น 1.5K นะครับ panel หน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz ซึ่งตัวนี้นะครับก็รองรับขอบเขตของสีที่ 1 million colors กันเลยนะฮะในด้านของการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 14 ครับครอบทับมาด้วย FunTouch OS เวอร์ชัน14 เหมือนกันทั้งคู่ ส่วนชิปเซ็ตแตกต่างกันครับในฝั่งของ vivo V30 ธรรมดาหรือว่าตัวธรรมดาเนี่ยจะให้มาเป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะครับเป็นสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร ส่วนในฝั่งของตัว Pro นะครับเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 8200 นะครับสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรเหมือนกันรองรับเครือข่าย 5G ทั้งคู่นะฮะส่วนในเรื่องของกล้องนะครับก็จะมีการแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมเริ่มจากตัวธรรมดากันก่อนนะครับตัวนี้ให้กล้องหลังมา 3 ตัว ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลครับกันสั่น OIS บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์สุดท้ายเนี่ยเป็น depth นะครับอีก 2 ล้านพิกเซลส่วนในฝั่งของตัว Pro นะครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวเหมือนกันนะครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลกันสั่น OIS บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto ครับ 50 ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์แบบซูม optical นะครับ 2x นะแล้วก็เลนส์สุดท้ายจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ครับ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ซึ่งตัว Pro เนี่ยก็จะได้เป็นเลนส์ ZEISS นะครับส่วนตัวธรรมดาเนี่ยก็เป็น vivo ธรรมดาเลยนะฮะส่วนกล้องหน้าทั้งคู่ให้มาโหดเหมือนกันนั่นก็คือความละเอียด 50 ล้านพิกเซลกันเลยนะครับการถ่ายวิดีโอสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 4K 30 frame rate ทั้งคู่นะครับน่าเสียดายที่ตัว Pro เนี่ยถ่าย 60 เฟรมไม่ได้ไม่งั้นจะ perfect มากๆเลยนะฮะส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะครับทั้งคู่นะครับก็ให้ความจุมาเท่ากันนั่นก็คือ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์อันนี้แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับถือว่าเจ็บแมวมาก แล้วก็แบตของเขาเนี่ยรองรับการชาร์จได้สูงสุดนะครับ5 ปีโดยที่แบตเนี่ยไม่เสื่อมกว่าเดิมกว่า 80%กันเลยนะครับถือว่าเจ๋งมาก แล้วก็การกันน้ำกันฝุ่นรุ่นนี้เป็น IP54 ทั้งคู่นะครับเป็นการกันน้ำแบบกระเซ็นนะส่วนในเรื่องของราคานะครับตัวธรรมดาเนี่ยความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM 12 GB Storage 256 ครับราคาเปิดมาที่ 14,999 บาทนะครับส่วนตัว Pro เนี่ย Storage จะเป็น 512 GB นะครับราคาจะอยู่ที่ 19,999 บาท ก็ราคา 20,000 บาทมีทอนนะครับสองรุ่นนี้ก็วางขายในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับอันดับนี้ก็ยกมาทั้งซีรีส์เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ ASUS ROG Phone 8 Series ซึ่งซีรีส์นี้ครับก็จะมี 2 รุ่นเหมือนกันก็คือ ROG Phone 8 แล้วก็ ROG Phone 8 Pro นั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าควบคู่กันไปดีกว่า <laughs> โอเค เริ่มจากเรื่องของหน้าจอครับทั้งคู่ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้วครับความละเอียดเป็น Full HD Plus ผนังหน้าจอเลือกใช้เป็น LTPO AMOLED ครับค่า refresh rate เนี่ย 165 Hz กันเลยทั้งคู่นะครับก็สมกับเป็น gaming phone กันเลยนะแล้วก็ทั้งคู่นะครับยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus เวอร์ชัน2 กันด้วยนะฮะในด้านการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android 14 ทั้งคู่ครับชิปเซตเลือกใช้เป็นตัวเดียวกันนั่นก็คือ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรแล้วก็รองรับเครือข่าย 5G นะส่วนในด้านของกล้องหลังนะครับก็แตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะในฝั่งของตัวธรรมดานะครับรุ่นนี้นะครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลกันสั่น OIS นะครับบวกมาด้วยกับ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 5 ล้านพิกเซลส่วนตัว Pro นะครับให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันแต่ว่าตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลกันสั่น OIS นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto 32 ล้านพิกเซลนะครับสามารถซูมแบบ optical ได้ที่ 3 เท่า แล้วก็เป็นกันสั่น OIS ด้วยนะฮะแล้วก็เลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ Ultra Wide อีก 13 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาเท่ากันครับ 32 ล้านพิกเซลเหมือนกันสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 8K 24 frame rate เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยทั้งคู่ก็จะให้ความจุมาเท่ากันนะครับนั่นก็คือ 5,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็ว 65 วัตต์เหมือนกันอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็น gaming phone ที่น่าสนใจทั้งคู่นะครับแต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับในฝั่งของตัว ASUS ROG Phone 8 ธรรมดานะครับรุ่นนี้จะเป็นความจุ RAM 12 GB Storage 256 ราคาจะอยู่ที่ 29,990 บาทนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Pro นะครับก็จะเป็น RAM 16 GB นะครับ Storage จะเป็น 512 ราคาจะอยู่ที่ 37,990 บาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบ้านเราเนี่ยจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ขายด้วยนั่นก็คือตัว Pro นะครับ ROG Phone 8 Pro Edition นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น RAM 24 GB นะครับ Storage จะเป็น1 TB นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสเปคเหมือนกันกับตัว Pro ทุกอย่างยกเว้นว่าในเรื่องของความจุเท่านั้นเอง ราคาเนี่ยโอ้โหโหดมาก 47,990 บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งใครที่เป็นสาวก gaming หรือว่าอยากได้ gaming phone นะครับ3รุ่นนี้ก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะฮะและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือ vivo X100 Series ซีรีส์นี้ครับยกมา 2 รุ่นเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าตัว X100 แล้วก็ X100 Pro นะครับขอเรียกว่าเป็นตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Pro เลยนะฮะในเรื่องของขนาดหน้าจอขออนุญาตควบคู่กันไปนะในด้านของหน้าจอทั้ง 2 รุ่นครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น 1.5K ครับ panel หน้าจอเป็น LTPO AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz เหมือนกันทั้งคู่เลย ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 14 ครับครอบทับมาด้วย FunTouch OS เวอร์ชัน14 เหมือนกันชิปเซ็ตเนี่ยเหมือนกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าทั้งคู่เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 9300 นะครับสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร รองรับเครือข่าย 5G โหดมากนะครับส่วนในเรื่องกล้องอันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับก็ต่างกันอยู่ประมาณนึงนะฮะในฝั่งของตัว X100 ธรรมดาครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลครับเป็นเลนส์กันสั่น OIS นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto นะครับ 64 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ OIS สามารถซูมแบบ optical ได้ที่ 3 เท่า ส่วนเลนส์สุดท้ายจะเป็นเลนส์ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลนะครับในฝั่งของตัว Pro เนี่ยก็ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าความละเอียดเท่ากันหมดเลยนั่นก็คือ 50 ล้านพิกเซลนะครับโดยตัวเลนส์หลักเนี่ยเลนส์กันสั่น OIS ด้วยนะครับส่วนอีกเลนส์หนึ่งจะเป็นเลนส์ telephoto ซูมได้สูงสุด 4.3 เท่านะครับแบบ optical นะแล้วก็เป็นเลนส์กันสั่น OIS ด้วยแล้วก็เลนส์สุดท้าย 50 ล้านพิกเซลเป็น Ultra Wide นั่นเอง ซึ่งทั้งคู่นะครับก็จะเป็นเลนส์แบบ ZEISS นะครับตามสไตล์ vivo อยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่า vivo กับ ZEISS เนี่ยเขา co กันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 32 ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหน้าของเขาเนี่ยเป็นเลนส์ Ultra Wide ด้วยนะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 8K 30 frame rate นะครับผมก็น่าสนใจกันมากนะครับในเรื่องของกล้องนะถ้ามีโอกาสผมก็อยากรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกันนะฮะส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับทั้งคู่เนี่ยให้ความจุมาต่างกันตัวธรรมดาเนี่ยให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ส่วนในฝั่งของตัว Pro ครับให้มาที่ 5,400 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 100 วัตต์นะครับถ้าเกิดว่าอยากเน้นความจุนะครับก็ไปตัว Pro เลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากเน้นความเร็วก็ไปในฝั่งของตัวธรรมดาก็ได้ทั้งคู่เลยนะฮะส่วนเรื่องของราคานะครับเจ้าตัว vivo X100 นะครับตัวนี้จะเป็น RAM 12 GB Storage 256 ครับราคาในบ้านเราเปิดมาที่ 26,999 บาทนะฮะส่วนในฝั่งของตัว Pro นะครับตัวนี้ก็จะเป็นความจุที่ RAM 16 GB นะครับ Storage จะเป็น 512 GB ราคาจะอยู่ที่ 37,999 บาทนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีวางจำหน่ายในช็อปของ vivo แล้วนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับรวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมีนาคมปี 2024 ซึ่งต้องแจ้งว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีแค่ 5 รุ่นนะครับแต่ละอันดับเนี่ยบางอันดับเราก็เอามาทั้งซีรีส์เลยนะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็เกือบ 10 รุ่นเหมือนกันนะครับใครชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยก่อนจากกันคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยถ้าเกิดดูผ่าน Facebook ฝากกด See First นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าช่องเรานะครับมีแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ฝากไปติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับโอเคคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน